ใช่เขาชมตลอดค่ะว่าเออ ภาษาดีขึ้นฟังเขาเข้าใจมากขึ้นจากเมื่อก่อนได้แต่แบบแชทแชท
อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ทุกวันนี้คือ ไม่ต้องแชทแหละ ก็คือพูดแล้วเราสามารถเข้าใจเขาถึงเราจะตอบโต้เขาได้ไม่มากแต่ เราเข้าใจเขามาก
แต่เราเข้าใจ มันก็ยังดีเนาะเออมันก็ยังดีว่ามันยังเกิดความรู้สึกว่าสื่อสารกันอ่ะการสื่อสารมันก็ยังรู้รับไม้รับมือกันอ่ะครูโทนี่ว่านะก็ยังดีอยู่อืมหลักสูตรนี้ถือว่าหลักถ้าเทียบแล้วเป็นหลักสูตรที่ดีไหมสำหรับคุณดอกไม้เอาแบบเอากลางๆไม่ลำเอียงไม
อืม่
อะไรเลยอย่างเงี้ยเอาแบบความรู้สึกจริง
ใช่ หนูคิดว่า หนูคิดว่ามันดีมากนะคะดีมาก
ๆใช่ไหม เอาแบบรู้สึกจริงๆนะอืม
ใช่ค่ะ ใช่ หนูนี่แหละหนูต้องการแบบเนี้ยต้องการเรียนแบบเนี้ยสื่อสารอย่างเงี้ย แบบ
อืม
อะไรที่แบบเข้าใจง่ายไม่ต้องไปโอ้ยเติมแกมงแกมมาอะไรอย่างนั้นนะมันแบบ
ช่อง ED ไม่ ED มาที โอ้ตาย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 
ใช่ค่ะ อันนี้มันแบบว่าเออมันตรงจุดอะตรงที่แบบว่า ตามที่เราต้องการ
ถือว่าดีเนาะถือว่าดีถือว่าเพจแบบครูโทนี่เนี่ยมันถือว่ามันตามที่คิดว่าจะมีไหมที่หามาน่ะมันมีไหมแบบสไตล์ครูโทนี่สอน
ใช่
คิดว่าคุณดอกไม้ว่ามีไหม
มีนะคะ
เห็นไหม
หนูไม่เห็นมีนะคะแต่หนูมีเพจหนึ่งอะไรนะอังกฤษ
ที่เป็นนักเรียนของผมชื่ออะไรนะ คุณน้อยที่พุ่มพวงดวงจันทร์อ่ะที่ผมให้ชื่อว่าพุ่มพวงอ่ะไปเรียนมาสองคอร์สทิ้งเลยไม่ได้ไปลงมาไม่เห็นหน้าอาจารย์ก็เสียเงินทิ้งใช่ไปแล้วไปไม่ได้
ค่ะ ไม่ได้เลยใช่ไหมคะ อืม
ไปไม่ได้ตรงนั้น
ค่ะ
อันนั้นคือกรณีนั้นนะ
นั่นแหละหนูก็
ลูกศิษย์คนนั้นนะแต่คนอื่นอาจจะได้ผมก็ไม่รู้แต่ลูกศิษย์ผมไม่ได้
ใช่
อืมเขาเล่ามา
หนูก็นั่นแหละหนูไปกดถูกใจเพจเขาไว้แล้วก็จะดูใน YouTube ใน TikTok ของเขาเรื่อยๆแต่ก็ยังไม่ได้
อืม
ไม่ได้ถามราคาไม่ได้อะไร
อืมอืม
ก็มาเจอ
เขาลงโฆษณาเยอะมากเฉพาะปีนั้นยอดขายเขาเท่าไหร่รู้ไหมเขาบอกว่า
อืม
ปีที่เราหาเนี่ยปีที่ผ่านมายอดขายคอร์สออนไลน์เขา23 ล้านปีเดียว
โอ้
คิดดู23 ล้านเนี่ยคือเขาลงโฆษณาเยอะมากเลยนะแล้วก็ลูกศิษย์ผมเรียนอยู่หลายคนแต่ไม่บอกเรียนไม่ได้เรียนไปไม่ได้ลูกศิษย์ในเพจเราเนี่ยเรียนไม่ได้
ค่ะ
จ่ายเงินทิ้งเฉย
ค่ะ ค่ะ
ๆจริง
แต่ ก็ยังว่าแหละหนูก็คิดว่าเขาก็คงจะไปตามหลักสูตรของเขายากๆเขาไม่ได้มาให้คนที่แบบ
ใช่
อ่อนๆที่แบบไม่มีประสบการณ์เลยอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วคนส่วนมากคนอ่อนๆที่เขาขายของได้เขาขายกับคนอ่อนๆนะ
เอออย่างหนู
อีก 50-60% ขายกับคนอ่อนๆนะผมจะบอกให้ขายคอร์สอ่ะ
ใช่ ค่ะ
มันเลยไปเออเขาก็กินไม่ได้เยอะนะแต่ก็ไม่ได้ว่าเขาดีไม่ดีผมไม่รู้หรอกเพราะผมไม่ได้เรียนแต่ว่าผมก็ดูในเพจเขาอยู่ตลอดอยู่เรื่อยๆอยู่แต่ว่า
ค่ะ
ผมก็ไม่รู้ว่าดีไม่ดีนะแต่ว่าลูกศิษย์ผมไปเรียนแล้วมันไม่ได้ไปจ่ายเงินทิ้งแล้วมันไม่กินเลยเขาไม่กินจนคุณน้อยอ่ะ
หนูคิดว่า
เออ
มันเหมาะคนที่เขาแบบ รู้บ้างแล้วอะคือแบบระดับ
เจ็บ ใช่ไหม อืม
ใช่แล้วอย่างระดับอย่างพวกหนูอะ
มันเริ่มมาใหม่หมด
มันคงไม่ได้อะ
อืมยากเนาะอืม
ใช่
นี่แหละ มันต้องใช้ประสบการณ์เลือก
ต้องเจออย่างเงี้ย
ทุกคนมามันต้องซื้อค่าแบบนั้นแหละมันต้องซื้อค่าแบบนั้น มันต้องซื้อแบบนั้น
ใช่ค่ะ
โหดเหลือเกิน
มันต้อง
อืม
เรียนอย่างนี้แหละต้องมาเจออะไรอย่างเงี้ยมันน่าจะได้มันน่าจะไปได้อะ
ได้ท่องเอามันขนาดนี้มาที
มันไม่เครียดไม่เลย
ว่าเอามันเลยมาทีได้ท่องมันขนาดนี้มาทีเออ
ใช่ ใช่
แต่มันก็เข้าหัวเยอะไหมถือว่าคุณดอกไม้มันเข้าหัวซึมเยอะไหม
ใช่ค่ะ เข้าหัวก็เข้าหัวค่ะแล้วตอนนี้มันก็ติดแล้วหนูก็ไม่ค่อยสนใจอย่างอื่นแล้วก็
อืม
จะอยู่แต่อย่างเงี้ย หลังเลิกงานมา
คือตอนนี้อยู่กับตรงนี้ได้แล้วคือความสุขแล้วใช่ไหมคุณดอกไม้อยู่กับภาษาอังกฤษคุณโทนี่คือมีความสุขแล้วใช่ไหม
ใช่
คือไม่ต้องมีหนังมีอะไรเหมือนเดิมแล้วใช่ไหมไม่ต้องมีอะไรพวกนั้นมาแล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะหนูไม่ชอบดูหนังไม่ชอบดูส่วนมากหนูจะดูพวกคลิปตลกอะไรแต่พอหนูมาเรียนแล้วหนูไม่ค่อยได้ดู
อืมสุดยอด
คือไม่ได้ดูเลยทำอะไรก็มันก็จะเปิดไว้ ให้หูมันได้ยินอย่างเงี้ยค่ะ
อืมจดจ่อเลยใช่ไหม
หนูก็
อืมให้มันจดจ่อไว้เลย
หนูก็จะเปิดไว้
อืม
ใช่ค่ะ
สุดยอด
ถ้าไม่ได้เปิดก็มานั่งอ่านนั่งอ่านที่เราเขียนไว้จดไว้เพราะหนูจะจดอย่างในชั่วโมงเรียนหนูจดไม่ทันอย่างเงี้ยเช้าที่หนูมาทวนหนูก็จะมานั่งจด
ไปเรียบเรียงใหม่ สุดมีวินัยมาก
ใช่
ฝรั่งเขาคงจะภูมิใจมากเนาะเพื่อนของคุณอ่ะคงจะดีใจมากว่าโอ้เขามีระเบียบวินัยมากอย่างเงี้ยI write down my passage my อะไรล่ะเรื่องราวอ่ะon เราโน้ตไงเรา take note เราจดลงไป take note ลงไปนะครับ
ค่ะ
write down everything in my pocket book
ตามมาตามจดทีหลังมันเหมือนเราไม่ทันอ่ะมันเหมือนเราทวนไม่ทัน
อ่า
เราต้องแบบว่าพอเรียนอย่างอาจารย์เขียนศัพท์หนูก็จะเขียนเขียนเขียนไว้ตามพอถ้าไม่ทันเช้าก็จะมาเติม ที่เราไม่ทันอย่างเงี้ย
อ๋อมันถึงขุมเออเรียนอย่างถึงขุมใช่ใช่ปานเทคนิคดีนะเนี่ยแบบนี้ดีมากอยากให้คนได้ฟังเรื่อง ราวว่าเออมันต้องจดมันต้องฟัง ถ้าคนเขียนไม่เป็นก็ต้องฟังเนาะต้องทวนเนาะเหมือนแกก็เน้น
ใช่
เน้นพูดอืมเน้นพูดออก ถือว่าสุดยอดแล้วล่ะอืมมาไกลละคราวนี้เราจะพูดว่าเราจะไปธนาคารมันต้องว่า today I will go to the bank เขาบอกเขา นะครับ Today เราบอกว่า today today วันนี้ I'll go to the bank ฉันจะไปธนาคาร for deposit money เพื่อที่จะไปฝากเงิน 100 ดอลลาร์ every the end of month ทุกสิ้นเดือน ทุกๆ สิ้นเดือน of month นะครับ100ดอลลาร์นะครับ 100 ดอลลาร์ deposit money 100 ดอลลาร์นะครับ dollar dollars, yeah, every ทุกๆ the end of month, yeah. Now I have ฉันมี I have $1,000 in my อะไรครับ in my account, bank account, bank account อยู่ในบัญชีของฉัน Today I will go to the bank for deposit money $100, yeah, every ทุกๆ the end of month, every the end of month ทุกๆ สิ้นเดือน the end of month. Now I have $400 in my bank account. ตอนนี้ฉันก็มีเงินnow ตอนนี้ฉันก็มีเงิน 4,000 ดอลลาร์อยู่ใน bank account ซึ่ง so I deposit money continuing continuing คือต่อเนื่อง for 2 years เป็นเวลา 2 ปี so far จนถึงตอนนี้ 2 years so far for 2 years so far, so far จนถึงตอนนี้ก็ฝากมาเรื่อยๆ นะครับ So far, today I will go to the bank for deposit money $100 every the end of month. Now I have $4,000 in my bank account now. In my bank account ก็ได้ ตอนนี้ in my bank account balance balance ก็คือที่เหลือน่ะ balance คือสมดุลก็ได้ หรือไม่พูดก็ได้ ไม่เห็นเป็นไร So I've deposited money continuing for 2 years so far. ซึ่งฉันก็ได้ฝากเงินมาต่อเนื่องกัน Continuing คือต่อเนื่องกัน I've deposit money continuing I mean ฉันหมายความว่า every month, yeah, for 2 years so far เป็นเวลา 2 ปีจนถึงตอนนี้ for 2 years so far เงิน 4,000 ดอลลาร์เราเนี่ย 4,000 ดอลลาร์เราฝากทุก 100 ดอลลาร์ เข้าใจไหมครับ 100 ดอลลาร์ มันก็น่าจะ 2 ปีก็จะน่าจะสัก แล้วก็มีเงินเก่าแล้วด้วยแหละแล้วก็อาจจะมีเงินเก่าสะสมแล้วเราก็ฝากมานะครับ ฝากมา เดือนละ100ดอล100ดอล100ดอลดอลลาร์ dollars ดอลลาร์ดอลลาร์
I'm off track. I kinda like the way you call me baby. What am I Supposed to do? Honey, if I wanna fall, then I wanna fall into you.
ไหม พอได้ไหม
If I fall, then I wanna fall into you.
ลองอ่านดู สิ
Today I will go to the bank
How did I get?
for money
Yeah, deposit.
100 dollar.
Deposit อืม
Deposit money
อืม
$100 every
อืม
the end of month.
อืม
Now I have $4,000 in my bank account.
อืม Bank account อ่า
So I So I deposit money
อืม
continuing for 2 years so far.
อืม